สวัสดีครับ วันนี้ช่องพาโรดี้ตูนของเรา นำเสนอเรื่อง กำเนิดใหม่บุรุษเหล็กและบุตรแห่งไททัน มังงะโคตรกาว ขอเชิญทุกท่าน รับชมรับดูกันครับ ณหมู่บ้านโคโนฮะ มีเด็กหนุ่มชื่อ คลาร์กนารูโตะเคน ผู้เป็นตำนานในทางแปลกๆของโรงเรียนนินจา เขาคือจุดบอดเรื่องคาถา เขาไม่สามารถรีดเร้นจักระได้ ไม่สามารถแยกร่างเงาได้ เคยพยายามแบ่งพลัง จนเผลอจาม ทำห้องเรียนพังไปเป็นแถบๆ แต่ทว่าในวิชาปาดาวกระจาย แค่เขาสะบัดข้อมือเบาๆ ดาวกระจายก็พุ่งทะลุเป้า ทะลุกำแพงโรงเรียน และบินข้ามทวีป ไปปักหัวรูปปั้นคาเงะหมู่บ้านอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเข้าสู่ทีม7การแย่งกระดิ่งกับคาคาชิ ก็กลายเป็นเรื่องตลก คาคาชิผู้ที่ได้ชื่อว่าก๊อปปี้นินจา ยังไม่ทันได้ขยับเท้า ขาก็มายืนยิ้มแป้นอยู่ตรงหน้า พร้อมกระดิ่งในมือเรียบร้อยแล้ว <laughs> ส่วนซากุระ เลิกกรี๊ดซาสึเกะทันทีที่เห็นคาร์กแบกท่อนซุงขนาดใหญ่เท่าภูเขา มาสร้างสะพานให้ดาสึนะ ด้วยนิ้วก้อยเพียงนิ้วเดียว ซาสึเกะเริ่มรู้สึกท้อแท้ เพราะกำแพงที่ชื่อว่าคาร์กนั้น สูงเกินกว่าที่เนตรวงแหวน จะมองตามทัน ในป่ามรณะ โอโรจิมารุ โผล่มาด้วยความมั่นใจ พุ่งเข้ากัดคอคลาร์กเพื่อมอบอัคระสาบ ผลคือ กลิบ เขี้ยวของโอโรจิมารุแตกละเอียดคาคอเหล็กไหล งูยักษ์ที่อัญเชิญมาถูกคลาร์กจับผูกเงื่อนตายจนขยับไม่ได้ เมื่อกลุ่มแสงอุษาเริ่มเคลื่อนไหว อิทาจิ พยายามใช้ อ่านจันทราใส่คลาร์ก แต่ด้วยสมองระดับซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ของชาวคริปโตเนียน คลาร์กประมวลผลภาพดวงตา 72 ชั่วโมงจบภายใน 0.001 วินาที แล้วถามอิทาจิกลับด้วยใบหน้าซื่อๆว่า อ๋อ คุณดูตาแดงๆเนาะ ให้ผมใช้ตาเอ็กซเรย์สแกนปอดให้ไหม ส่วนคิซาเมะ เอาดาบหนังฉลามฟาดใส่หวังจะดูดจักระ ดาบสเมหดะถึงกับร้องไห้ และฟันหักหมดปากเพราะไม่มีจักระให้ดูด แถมผิวคลาร์กยังแข็งจนดาบปลายถลอกปอกเปิก หายนะมาเยือน เมื่อเพน บุกโคโนฮะ และลอยตัวขึ้นฟ้าเตรียมใช้คายเทพพิชิตฟ้าเพื่อลบหมู่บ้าน คลาร์ก ได้ยินเสียงหัวใจเพนเต้นผิดจังหวะ เขาบินพุ่งสวนขึ้นไปเร็วกว่าเสียง พลังผลักที่ทำลายเมืองได้กระทบตัวคลาร์ก เหมือนแค่ลมพัดเย็นๆเขาบินทะลุ เข้าไปจับคอเสื้อเพนแล้วพูดนิ่มๆว่า ใจเย็นเพื่อน ลงไปคุยกันดีๆก่อนที่จะพาเพนบินลงพื้น กระแทกจนดินยุบไป500 เมตร และเป่าลมแช่แข็งแช่ร่างต้นนางกาโตะแล้วหิ้วไปส่งโรงพยาบาล ในสงครามโลกนินจาครั้งที่ 4 มาดาระ คืนชีพมา พร้อมกับเรียกอุกกาบาตยักษ์2 ลูก ทันใดนั้น คาร์กบินขึ้นไป รับลูกแรกด้วยมือเดียว แล้วใช้อีกมือตบลูกที่สองให้เด้งกลับขึ้นไปบนอวกาศเหมือนตบลูกวอลเลย์บอล สัตว์หางทั้ง9ตัว กลายเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงเมื่อเจอพละกำลังระดับนี้ของคลาร์ก คางูยะ ที่โผล่มาตอนท้าย ถูกคลาร์กจับโยนเข้าดวงอาทิตย์ ปิดฉากสงครามโดยที่ชุดของเขานั้นยังไม่เปื้อนฝุ่นเลยแม้แต่นิดเดียว ในขณะที่คลาร์กยุ่งอยู่กับการตบอุกกาบาต ซาสึเกะ ผู้จมอยู่กับความน้อยเนื้อต่ำใจ ได้หนีลงไปในห้องลับใต้ดินของศาลเจ้าอุจิวะ ทันใดนั้น เสียงกระซิบในหัวดังขึ้น ข้าคือชะตาลิขิต ร่างกายของซาสึเกะเกิดการเปลี่ยนแปลงขั้นสุดขีด ผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้ม ที่คางนั้นมีรอยหยัก หนาเหมือนกับก้อนหิน กล้ามเนื้อขยายใหญ่ขึ้น เสื้ออุจิวะขาดกระจุย ความจริงปรากฏ ตาพัดอุจิวะ จริงๆแล้วคือรูปทรงด้านข้างของถุงมือกันเล็ด เขาไม่ใช่ลูกของนินจา แต่ซาสึเกะนั้น คือลูกลับๆของธานอส ที่หลุดมิติเข้ามา และเขาค้นพบว่า สัตว์หางทั้ง9คือภาชนะของ Infinity Stone 9 หาง คือ Power Stone 1 หาง คือ Reality Stone ส่วน 8 หางนั้น คือ Space Stone ซาสึเกะ ได้ไล่ล่าสัตว์หาง ลุมต่อยด้วยหมัดเน้นๆ ต่อยบีจนล่วง แล้วดึงอัญมณีออกมา เพื่อดึงออกมาประดับถุงมือจนครบทั้ง 6 เม็ด คลาร์ก และซาสึเกะ หรือก็คือธานอสจูเนียร์ มาเผชิญหน้ากันครั้งสุดท้าย ที่หุบผาสิ้นสุด คลาร์กยิง Heat Vision ยิงเข้าใส่ซาสึเกะ แต่ซาสึเกะก็ใช้ Power Stone ต่อยสวนลำแสงจนแตกกระจาย ซาสึเกะในร่างตัวม่วงแสยะยิ้ม ด้วยคางย่นย่น แล้วพูดว่า คลาร์ก เจ้าแข็งแกร่ง แต่เจ้าเล็งที่หัวไม่แม่นนะ ซาสึเกะนั้นได้ทำการดีดนิ้ว แต่ผลลัพธ์ไม่ใช่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่ซาสึเกะนั้น เขาสั่งให้ Reality Stone ทำการลบจักระ ออกไปจากสิ่งมีชีวิตทั้งหมด บนโลกใบนี้ นินจาทุกคนกลายเป็นคนธรรมดาที่ใช้คาถาไม่ได้อีกตลอดกาล ยกเว้นคลาร์กที่เป็นเอเลี่ยน และซาสึเกะที่เป็นไททัน บทส่งท้าย New World Order เมื่อโลกไม่มีจักระ สงครามแย่งชิงวิชานินจาก็ยุติลง คลาร์กถามว่า ทำไปทำไม ซาสึเกะนั้นตอบสั้นๆว่า ข้าแค่อยากให้โลกสมดุล ทั้งสองจึงแบ่งหน้าที่กันปกครองโลก ซาสึเกะใช้ Reality Stone เปลี่ยนโคโนฮะให้กลายเป็นอาณาจักรไฮเทค ที่มีเทคโนโลยีระดับอวกาศ ส่วนคลาร์กนั้นทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าโลก คอยบินไปเตะพวก โอซุสกิ หน้าไหนก็ตามที่กล้ามาบุกโลก และผู้ที่น่าสงสารที่สุดก็คือซากุระ ตอนนี้เป็นสาวออฟฟิศธรรมดา ที่ต้องนั่งกุมขมับเลือกไม่ถูกระหว่าง สามีตัวม่วงขางย่นจอมเผด็จการ กับเพื่อนรักสมัยเด็กที่ใส่กางเกงในไว้ข้างนอก จบบริบูรณ์ เรื่องมังงะกาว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 